มีกะบับไก่กะบับเนื้อกะบับแกะ แต่ยังไม่มีกะบับสูตรใหม่ๆ ยังไม่มีใครทำ ดังนั้นต้องเริ่มทำกันสักที นี่คือเรื่องราวของร้านกะบับชีสชื่อดังในพัทยา ที่ได้นำวัตถุดิบสุดพิเศษ มารังสรรค์เป็นเมนูกะบับชีสสูตรใหม่ ที่ยังไม่เคยมีใครลิ้มลองมาก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิมมัตสึยอดคนเปิบพิสดาร ถ้าพูดถึงชลบุรีท่านผู้ชมนึกถึงอะไร
พัทยาหาดสวยๆ อาหารอร่อย หอยใหญ่
ไม่ใช่หอยใหญ่นะสุราษฎร์ <laughs> ชลบุรีเนี่ยมีอาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน โด่งดังจากจังหวัดชลบุรีและไปโด่งดังถึงในเมืองในกรุงเทพและอีกหลายจังหวัด
มันต้องมีอะไรดีแล้ว
เมนูนั้นก็คือกะบับชีสนั่นเองครับ
ไอ้ที่ใส่แป้งห่อ
เวลาหั่นเนื้อเขาก็หั่นแล่ๆๆแล้วก็กินกับแป้งแล้วก็มีชีสพ่นไฟ
ๆโว้
ปกติแล้วเนี่ยกะบับชีสมันจะมีพวกไส้อะไรบ้าง
อย่างแรกเนื้อแปลกๆหน่อยก็แกะ
จะบอกว่าที่นี่เนี่ยมันมีมากกว่านั้น
มีเนื้ออะไรวะ
เนื้อที่เขาเอามานั่นก็คือ จระเข้ครับผม ยังมีอีกเนื้อหนึ่งเขาเรียกว่าเนื้อนกกระจอกเทศครับ วันนี้ท่านผู้ชมฮะเราจะได้มาดูนะครับว่าเมนูกะบับชีสเนื้อจระเข้และกะบับชีสเนื้อนกกระจอกเทศเป็นยังไง จะ react แบบนี้ไหมตอนที่กิน <laughs> เขามีที่มาที่ไปยังไงทำไมเขาถึงเลือกเนื้อแบบนี้แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไง
อ่า
ไปติดตามได้กับที่ร้านนี้ครับเชฟห้าดาวกะบับชีส
ครับผมบาย
ไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อันนี้พี่อะไรฮะ
ป๊อกครับผมป๊อกฮะกะบับเชฟห้าดาวครับเคยเป็นเชฟอยู่ญี่ปุ่น
พี่ป๊อกเนี่ยทำร้านนี้มานานยังฮะ
ประมาณสองปีกว่าแล้วครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นกะบับเพราะอะไรฮะ
ชอบกินกะบับก็เลยลองคิดสูตรของตัวเองออกมามันมันมันเข้ามันเข้าถึงคนได้ง่าย
อืม อ่า
เป็นอาหารที่แบบวัยรุ่นก็ทาน
ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะใส่นกกระจอกเทศใส่จระเข้เข้าไปฮะ
อย่างแรกเลยไม่มีใครทำผมว่ามันเอามา adapt ได้เผื่อมีคนสนใจมันไม่เหมือนเนื้อวัวเนื้อวัวก็เป็นเนื้อวัวเนื้อไก่ก็เป็นเนื้อไก่แต่เนื้อตัวเนี้ย texture มันอาจจะแตกต่างนิดนึงครับผม
อ่า ต่างกัน อ่าโอเค ตอนที่ทำนี่ยากไหมตอนที่เอามาตอนแรก
ก็นิดนึงครับนิดนึงเพราะว่ามันมีกลิ่นเฉพาะของมันเนาะแต่ว่าผมก็ใส่เครื่องเทศช่วยนะแต่ว่าไม่ได้เยอะให้ทานได้ง่ายฮะซอสมีทั้งหมดเจ็ดตัวมายองเนสซอสกระเทียมซอสหัวหอมซอสบาร์บีคิวซอสพริกอันนี้นี่ไม่ได้เตรียมนี่นี่ซื้อมาสำเร็จแต่พวกเนี้ยผมเตรียมเองหมด
ๆโอ้ นะครับ ก็คือจะมีสูตรซอสของร้านด้วย
ห้าตัว ใช่ครับสูตรของเราเลยทีนี้ทำแป้งเองแป้ง
เอ
homemade นุ่มเหนียว
ว้าวใช้ประสบการณ์การทำงานเป็นเชฟมา
ใช่ครับเดี๋ยวผมทำทุกหน้าเลย
เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวทำทุกหน้าเลย
ทำทุกหน้าเลย
เราจะมาเปิดพิสดารกัน เราจะได้รู้ว่ารสชาติที่แท้จริงเป็นยังไง
ได้ ได้ครับผมทำเป็นกระบับถ่านเลยนะครับผม
นะครับผม ได้เลยครับผม อันนี้เป็นตัวเนื้อนกกระจอกเทศนะครับ
ใช่ฮะ
คือหน้าตาดูแบบว่าเป็นเหมือนเนื้อปกติมากเลยนะต่างจากเนื้ออะไรอย่างงี้แต่ต้องดูที่รสชาติเนาะ
ต้องลองชิมดูฮะต้องลองชิมดู ครับผม
มาแล้วฮะ นี่ฮะไฮไลท์หลักเลยฮะ เนื้อจระเข้นะครับผม
เป็นบ้องตันครับ
บ้องตันเลย
บ้องตันครับ
ส่วนยอดฮิตยอดฮิต
อ่า โอ้โหลงเยอะมาก
ให้ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่ง
เป็นเลเวลสองก็สองขีด
ขีดหนึ่งนี่ก็เยอะมากแล้วนะ คือปกติบางคนเขามาแค่แบบโรยปะปลายให้รู้ว่ามีชีสเฉยๆอ่ะ
อันนี้
ชีสเราใช้ชีสไอ้มอสซาเรลล่าผสมกับชีสญี่ปุ่นชีสญี่ปุ่นเนี่ยมันจะได้ความหอม
โอ้
มอสซาเรลล่านี่เขาจะยืด
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ท่านผู้ชมฮะและนี่นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับจากผลงานของเชฟบ็อกนะครับของเรานะฮะ
แต่ตอนนี้กูอยากกลับกรุงเทพแล้ว
ทำไมอะ
เยอะเยอะเยอะ
ร้านเขานะอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกได้นะคือความทุ่มสุดตัวให้เต็มที่ให้ปริมาณเต็มที่ทุกอย่างเต็มที่แล้วแบบว่ามันเยอะมันเยอะ ถึงเวลาที่เราต้องมาพิสูจน์กันแล้วครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับไป และนี่ก็คือกะบับชีสที่เราได้มาทั้งหมดครับโอ้โหอันนี้ไล่ตามเลยฮะเนื้อไก่แล้วก็นี่เนื้อวัวนี่คือเนื้อแกะนกกระจอกเทศจระเข้นะฮะที่เราใฝ่ฝันหนึ่งถาดนี่ราคาเริ่มต้นร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะเรียกว่ากะบับหนึ่งถาดเอาจานมาปิดไม่มิด <laughs> เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวไก่ก่อนนะฮะโหเห็นไส้ข้างในปะคือแบบสุดยอดมากๆขออนุญาตใช้มือนะครับ โหอร่อยมากอ่ะสิ่งแรกที่รับรู้ได้นะคือชีสอ่ะมันจะต่างจากชีสกระบับที่เคยกินมามันจะไม่ใช่แค่ความมันหรือว่าแบบความยืดหรือความเหนียวหนุบของมันอย่างเดียวแต่มันหอมเหมือนเวลาคุณกินพวกแบบนมฮอกไกโดอ่ะมันหอมมากๆเว้ยเนื้อไก่เนี่ยเขามีความนุ่มและไม่แห้งซอสที่เขาปรุงเนี่ยเข้มข้นผักก็สดด้วยส่วนตัวแป้งเนี่ยก็คือหนากำลังดียังคงสนุกกับการเคี้ยวของมันตัวขนมปังกรอบทำให้ไอตัวกระบับชีสอันเนี้ยลงตัวมากๆอร่อยจริง
อย่าให้เมียกูเห็นนะเว้ย เนื้อ
โอ้โห เรียกว่ายืดจนกล้องตามไม่ทันเลยทีเดียว
เอาจริงชิ้นเดียวกูก็ไปแล้วเฉียบ
โอ้โหกินแล้วครับ
หืมหวานมากหวานมากๆเฮ้ยมันหอมหอมหอมมากเนื้อเอกลักษณ์มากเลยความ
เออ
herb ทุกอย่างมารวมกันรวมทั้งผักด้วยกรอบอร่อยนุ่ม
อืม
สุดยอด
โอ้โห <laughs> กูเชื่อแล้วว่าอร่อยจริง อะไรฮะอ๋อขอเพิ่มเหรอฮะขอชีสเพิ่มเหรอฮะ
กระดาษกระดาษ เฮ้ยคิมไอ้เหี้ยของจริงวะ
ของจริงของจริง
ขอคำเดียวหมดได้ไหม
คำเดียวหมดเลยเหรออ่ะลองดูเอื้อ อืม ผมจะบอกท่านผู้ชมตรงนี้นะสำหรับใครที่กังวลว่ากินเมนูแกะแล้วมันจะมีกลิ่นสาบกลิ่นเฉพาะตัวที่หลายคนไม่ชอบไม่มีเลยครับเรียกว่าไอ้กลิ่นเฉพาะตัวตรงนี้คือมันบางแบบบางมากๆมันดันไปเข้ากันกับซอสที่เขาปรุงตัวชีสทั้งหมดเลยมันกลมกลืนไปด้วยกันคำว่ากลมเกลียวสามัคคีมีอยู่จริงในกะบับชีสที่ร้านนี้ ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะต้องเผชิญโชคกับสิ่งที่ฉันมาในที่แห่งนี้ เจ้ากะบับชีสนกกระจอกเทศ โอ้โห ชิ้นมัน โอ้โห รวมไปเลยกัน หยิบมันขึ้นมาแล้วก็ทานแบบทิกแท็กโทเททะทิฮึฮึจะอึฮึ
What the hell?
ความคิดแรกของเราอะนกกระจอกเทศอะเราก็ตีตีไปก่อนเนาะว่ามันน่าจะเหมือนกับเนื้อไก่เนาะนี่คือครั้งแรกที่ผมกินเนื้อนกกระจอกเทศ ผมเพิ่งรู้ว่าเนื้อนกกระจอกเทศอะมันฉ่ำขนาดเนี้ยเหมือนพวกหมูเอ็นหมูอะคือมันจะมีความเคี้ยวแบบหนึบๆฉ่ำๆหน่อย อาจจะด้วยความที่ว่ามันเป็นสัตว์ที่มีกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันค่อนข้างเยอะมีลักษณะเหมือนกับพวกเนื้อหมูเนื้อวัว แต่รสชาติเนี่ยเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์อันนี้คือเขาไม่ได้ทำเล่นๆนี่คือรสชาติที่แบบเขาตั้งใจทำเพื่อให้มันอร่อยจริงๆบอกเลยว่ากินแล้วไม่เสียดายเงินแน่นอนนะ เคบับชีสเนื้อจระเข้หนึ่งเดียวในใต้หล้า คือมันมีความเหมือนไก่มากเลยนะเว้ยมาดูกันฮะว่ารสชาติจะเป็นไง หืม
กำงับ
อร่อย อร่อย <laughs> หลายคนเนี่ยที่เข้าใจกันว่าเนื้อจระเข้เนี่ยมันเหมือนเนื้อไก่อะเรื่องจริงนะ แต่เรารู้สึกว่าเนื้อจระเข้เนี่ยไม่เหมาะกับการเป็นเนื้อทางเลือกมากๆเลย ถ้าทำให้มันเป็นเนื้อเศรษฐกิจที่ทำให้คนกินได้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ บอกเลยว่าเนื้อจระเข้นี่ไม่ธรรมดา นกกระจอกเทศจะได้ความเคี้ยวความช้าง ตัวเนื้อจระเข้เนี่ยจะได้ความนุ่ม จุดเด่นแตกต่างกัน แต่ว่ารสชาติลงตัว แล้วก็ผมว่ามันควรค่าแก่การได้เปิดประสบการณ์ลองสักครั้งหนึ่งมันอร่อยขนาดกูหยิบอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ อืมอร่อยจริงว่ะเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง ก็วันนี้ยังไงขอบคุณเชฟป๊อกมากนะครับผม
ขอบคุณคร
ขอบัคุณนะครับที่ทำเมนูกะบับชีสอร่อยๆแบบนี้
บขอบคุณครับ
อยากให้เชฟป๊อกฝากร้านสักนิดหนึ่ง
กะบับไก่ชีสเชฟห้าดาวครับเมื่อก่อนอยู่มาบเยรสิบเจ็ดตอนนี้เราย้ายเข้ามาข้างในเพราะข้างในมีที่นั่งสะดวกสบายครับร้านหาง่ายๆนะฮะอยู่ในซอยเนินพับหวานมาบเยเรียยี่สิบสี่อยู่ติดกับร้านค้าส่งเทพภูชิต
เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ที่อยู่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
เรามีโปรโมชั่นคือถ้าเกิดคุณเข้ามาทานที่ร้านเราฟรีโค้กให้ฟรีฟรีเครื่องดื่ม
ไม่ว่าจะสั่งเมนูอะไรมีเครื่องดื่มให้หมด
ครับผมเพิ่มเพิ่มได้ทุกอย่างเราไม่คิดเงินเพิ่มฮะ
อ่า เพิ่มจนหมดถาด
เอาอย่างนั้นเลย
<laughs> ยังไงวันนี้ขอขอบคุณเชฟป๊อกอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องรามูเนะด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย